น้องปิ่น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้หนูสิพามาหาเห็ดกับพระเอกกับแม่บ้าน แม่
อันนี้เห็นดอกใหญ่บ่
มาพี้พี่น้อง เห็นดอกใหญ่มากเลย มาพี้ค่ะพี่น้อง
ยังนี่ เอาเก็บเอา
บ่กล้าเก็บอะ
อ่ะ เก็บเอาลูก เก็บเอาลูก
ปีนภูที่สามแล้วนี่จังพ้อเห็ดดอกใหญ่
ดอกใหญ่
ไปพี่น้อง
เห็ดถ่านใหญ่มันเข้าแล้วบ่ เบิ่งดูเห็ดถ่าน
ใส่อยู่ลูก
ยัง ยัง ยัง
ขี้ออก เขี่ยอันนั้นออก โอ้ย มันคือเป็นขึ้นรา แกะขึ้นมาดูนะ
งัดขึ้นมาดู ได้อยู่ลูก ได้อยู่ ดึงขึ้นมาเลยลูก
แม่เจ็บมือเลย
ดึงขึ้นมาเลย ดึงดอกมันขึ้นมา
ได้ไหม มาดูสิ กล้อง สองดอกเลย สวยงาม
เห็นอีกดอกหนึ่งเลยพี่น้อง
นี่อีกด้วยนี่ นี่อีกด้วย
สองดอก
นี่ได้อีกแล้วค่ะ สองดอกแบบงาม
ดอกเทิงอะไรหมู ดอกใหญ่หมู
ฮะ
เนี่ย เนี่ย
หมูบ่เห็น เนี่ย อันเด่นเด่นลูกอยู่เงาไหม นั่นนั่นนั่น เออ
เห็ดถ่านพี่น้องครับผม สีดำเนี่ยจังหน่อย เห็ดถ่าน
มันสิมีหมูอีกอยู่เด้
เพิ่นว่าเห็ดถ่านใหญ่ เพิ่นไปนึ่งเพิ่นว่าแซ่บอยู่ครับเพิ่นว่า
นี่เด้ค่ะ ปื้อ แบบสวยเลย
โอ้ย ท่านผู้ชม
แกะเคลียร์ขี้ดินออกนั่นลูก
จะไปล้างออกก็ได้ จะไม่ได้
เฮ้ย เขาก็เด็ดตีนมันออกนะลูก ขี้ดินก็เอาไปที่หลัง
มันหนัก บ่รัก
<laughs>
หลายหลาย
เฮ็ดหยังกัน
นี่ดิข้างหลังมันเบิด นี่
สีดำ
ขึ้นล่างเบิดละของ
เผาด้วย
หลายคนแม่งหมกกือ
กิ้งกือ
อุ้ย
อย่าไปซูนเพิ่นที่รถ กัดเด้อ เนี่ย ถ่ายยากครับผมพี่น้อง เพราะว่าพื้นที่มันบ่เรียบ ย่างยาก ถือกล้องยาก
พี่น้อง ไสทางเมือรถ ไสทางเมือรถ
<laughs> สิเมือแล้วซั่นบ่ รถได้หลายอันบ่
โอ้ย ยังมาเก็บอยู่เนาะเห็ดนั่น โอ้ย ลูกบ่ซื้อกินเอา
พุ่นพ่อพี่น้องมาเด้อพุ่น
โอ้ย ได้จักดอกละลูกนั่น
ขึ้นกกไม้ก็เห็นละทางเมือรถอ่ะ ไปย่างไปเบิดมื้อก็บ่หลงดอก ป่ามีแต่ป่า
มันจะบ่เห็นหนทางเมือหั่นติ
ทางเมือบ่ แนมใส่ภูลูกนี้เด้อ ภูสาด มันสิมีกกสาดหั่น ฝั่งทางตะเวนตกทางนี่คือทางเฮาเมือเฮาโลด เก็บมาแต่ดอนใดเดี๋ยวนี้ ไสล่ะผู้มานำ
สองคน
ใส่เบิ่งดู เบิ่งเห็ดดูนี่
โอ้ย คุณนี่เพิ่นสิเต็มตาแล้วคุณ
โอ้ย
อันนี้เห็ดไข่
เห็ดไข่บ่ เอามาเห็ดข่อย มา บ่ต้องถามว่าเห็ดไข่ดอก
เห็ดป่า อันนี้เห็ดป่า
พี่น้องครับผม งามบ่พี่น้องครับผม มาพ่อยายเพิ่นมาเก็บก่อนครับผม สิได้เต็มตาละ ส่วนบ่าวเซียงฆ้องว่าได้ขึ้นมาได้น้อยหนึ่ง
จัก บอกบ่ถืกบ่
โอ้ย เห็ดไข่อยู่บ่ เห็ดไข่สิเอา ถาม
เห็ดไข่ อันนี้เห็ดป่า
ทางพุ้นมาแล้วบ่ ทางพุ้น ตาพุ้น
เออ มาแต่ทางนี่ละ เลาะไปโลด บ่เอาเบิดคู่ดอกดอก
โอ้ย ก็สิเอาแต่ดอกเฒ่าไว้ให้เฮาเนาะ ยายเพิ่นว่าบ่เอาเบิดซุดอกดอกว่าซั่นพี่น้องว่า หั่นล่ะเด้อ ย่างลงไปนี่ล่ะแนม ลงไปตาดนี่ปุ๊บก็แนมเป็นภูสาด เฮาก็ไปตะเวนตกทางหั่น ตะเวนตก เฮาย่างลงไปนี่ พ้อทางย่าง เอ้ย ทางรถล่ะ ทางมอเตอร์ไซค์ เฮาก็สิลงไปนี่ รถเฮาสิอยู่ซื่อนี่ แต่ว่าเฮาสิปีนภู เฮาต้องไปตะเวนตก อันภูสาดตัวนี้แนมนี่ นี่ภูหน่วยนี่ ย่างนำทางลงไปเรื่อยๆ ไปฮอดใต้ชลประทานพุ้น ไปฮอดพุ้นสิส่วงดอก
ที่ดีดอก
เห็ดถ่านพี่น้องครับผม
นี่เดี๋ยวก็มีใต้ที่ตรงนี้ดอกนี่ นี่ใต้นี่ ใต้ที่มีแม่บงกือพร้อม อยู่พี่น้องพี่ดอกนึงอยู่พี่ แต่ว่ามันมีแมงบงกือ เจ้าของเพิ่น เจ้าของเพิ่นก็นอนพักอยู่
เอาหยิบเอาดิเลย หยิบเอาดิ
ของเพิ่นคือเกี่ยวไว้
แมงบงกือก็มีพี่น้อง
แมงบงกือคือเกี่ยวเห็ดไว้
อ่ะ หยิบเอาเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว บ่ได้เอานี่
พ่อจ๋า
บ่ได้เอานี่โหออก
เห็ดถ่านครับผม
ดอกมัน มันก็งามอยู่
เพิ่นพากันเอาดอกเห็ดพะนันอยู่
แค่นี้เหรอ
ข้างหลังสิ ข้างหลังสิผม
เอาอยู่บ่ตัวยังบ่
เอา หยิบไปเลย
เลย มีแต่ดอกนี้
เขาย่านยังบ่คือ
เอาข้างหลังสิ
มาเบิ่ง มาเบิ่ง
หมดอันเดียวดอก
สวัสดีค่ะ
สองดอก
เอาขึ้น เหยียบข้างนอกข้างหลัง
เออ เห็นอยู่ เฮ้ย บักหลายเลย
มาเรื่องว่าเอาเรื่องมีบักหลายเลย
น้องปิ่นลดหุ่นครับ น้องปิ่นมาลดหุ่น เพราะมันกินตลอด เทิงภูก็กิน
หนูหาหนูมีอยู่เด้ นี่เด้ อยู่ที่ใต้นี่
ทุกคนเบิ่งล่างมันตกโคตรงามเลยพี่น้อง
นี่เด้ พี่หนาแม่นเบิดนี่ เหยียบสนั่นเลย พี่น่ะ ว้า เหยียบมุ่นเบิดละ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
มานั่งขาได้แม่
เนี่ยเด้อ ของมันเป็นตาเอาอยู่นะ
นี่ดอกแข็ง
มันงามอยู่เด้อค่ะ
งามจ้ะ
มากินเลย อันนี้เบิด โอ้ย เออ
เดี๋ยวดอกแข็งๆ เด็ดขาออกนะ เดี๋ยวขาไป
โอ้ มันเป็นอันนี้อยู่บ่นี่เนี่ย แม่มันได้อยู่บ่นี่
มันดอกเฒ่าบ่
เฮ้ย มันอันนี้เจาะเบิดเลย
เจาะกะยามันยาวขามัน เด็ดเอาแต่ดอก ตัวนี้เฒ่าแล้ว
นั่น
หักเอา
อันนี้เห็น หาปลา
เฮ้ย
อะไร เดี๋ยวมาทางเบรกหลัง
นี่เด้ ดอกนี่ อย่านี่บุก
หลายอยู่นะ เดี๋ยวดอกเฒ่าบ่
ถ่ายคลิปอยู่ เออ ทางนี้แหละ เห็ดดำอ่ะ เห็ดขีด เห็ดถ่าน
เห็ดถ่านกิน กินเลยแต่เห็ดถ่าน ชมวิวครับผมพี่น้อง
ไปลง
อ่ะ เอิ้นอีกอ่ะ เอิ้นจักปันเลย
ไปลงไปพุ่นแล้วแม่ อีอะ
เอาเสือลง
ตัวนั้นนั่นทางคุณสวยน่ะ
กระเป๋าไว้ข้างหน้า ฉันคือนักท่องเที่ยว
เปิดดากนี่ติ
อ้าว พอถ่ายอยู่วิดีโอได้เนี่ยหมู
เสื้อก็บ่เอาลง แขนเสื้อ
น้องปิ่นฮ้อนแฮงว่าซั่นพุ่น
แขนเสื้อยาวนั่น
บ่เป็นหยัง
หนูวิ่งเหรอ หนูวิ่งเหรอว่า
เฮ้ย
ข้างหลัง ข้างหลัง หันไปเบิ่งข้างหลัง พูน พูน พี่น้อง พูน ข้างหลัง
พี่น้องฟังหาง
ทุกคน หันไปเบิ่งข้างหลัง โคตรงาม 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 โคตรงามเลยแหละ
อ้าว มาเก็บเห็ดพี่น้องครับผม
โอ้ย
พ้อบรรยากาศดีๆ เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับผม
เคิ่งตา
สันนิษฐานว่าฝั่งทางพุ้นสิเป็น สปป.ลาวครับผม เห็นภูเขาบ่พี่น้องครับผม
สันนิษฐานน่ะมันแม่นโลด
บ่แน่ใจกัน บ่กล้าฟันธง เพราะว่าถ้าข้ามฝั่งไปทางพุ้นสิเป็นก้นเอิงก็ได้ แต่ว่าบ่าวเซียงฆ้องจับทิศบ่ทันถืกอยู่
สิบ่แม่นเนาะ
อากาศดีครับผมมื้อนี้ ครึ้มๆ ฟ้าฝนแหน่จักหน่อย ตอนนี้เห็ดหัวแต่ได้เคิ่งตา มาไกลล่ะ คนหลายครับผมพี่น้อง
กินข้าวยั่วๆ จ้า
นี่ดอนนี่เป็น
สวยมาก
เดี๋ยว
กินหยังอีกเลยลูก
กินข้าวอีกแล้ว
โอ้ย มาลดหุ่นอะไร กินข้าวอีกแล้ว น้องปิ้น น้องปิ้น
ไม่หิวข้าว แม่ ทางลงเฮาแม่มันมีควันขึ้นอยู่ ทางไปเฮาน่ะมันมีเขาเจ้า
เจ้าดังไฟอยู่นี่ เจ้าหลงป่าไปจ้ะ ก็ควรก็ควร
พาหันไปเบิ่งดูนะ เขาเจ้าดังไฟไว้ น้ำน้อยหิวข้าว
จกเอาแล้วก็กินดิ โอ่ง
เห็นล่ะพี่น้อง
อุตส่าห์ส่องมาแต่
พี่น้องเบิ่งดอกขาวขาว
กินเด็ดดอกขาว
เบิ่งเด้อพี่น้อง
จีตำแซ่บเด้อค่ะ เห็ดอีหยัง
ขอโทษด้วยค่ะพี่น้องที่ขอขาเลย
เอาไปย่าง เออ นั่น
เห็ดโป่งเห็ดไข่พี่น้อง
เหยียบ เหยียบ
กินเหยียบหมดเลย
เหยียบยังบอก เนี่ยก็ยังว่ามึงลงกือก็ยังยาง
กินเหยียบมึงบงกือ
ดอกนั้นมัน อันนั้นมันเน่า
อันนี้เห็ดเพิ่นนั่น
แต่ละทางที่ว่ามันนี่
ดอกสีแดง
หนูทำค่ะ
หักบ่ลูก
มา
เอาทีละหยิบเอา เดี๋ยวมาใส่ตาน้ำพอ
มาแล้ว เดี๋ยวเราแม่มาก่อนนะคะ เรามาหาต่อ
เห็ดหยังหมูขาวตัวนั้นหมู ยังเต็ม
แม่มองเกลือ
เห็ดหยังขาวๆ เทียมเกลือนี่ เห็ดดินบ่
แม่มองเกลือมันต่อสู้กัน
ใส่เห็ด
นี่ขาวๆ เลย เห็ดหยัง เห็ดเบื่อบ่
เห็ดเบื่อ
เห็ดเบื่อ
ไอ้บอกก็ใจเด้อ เพิ่นว่าเอาเด้ กินเอาเด้ กินเอาเด้
โอ้ย ปวดขา
กินเอาเด้ กินเอาเด้ ทุกคน ตอนนี้ก็เขากำลังต่อสู้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยกันนะคะ
ขามันอยู่เดี๋ยวลูก
มาช่วยแล้วจ้า มาช่วยแล้วจ้า รักษาผม อุ้ย แม่แบบหลายโตมันขากัน สวนความรักตัวตอนตู้ที่
ผมจะเฮ็ดจังสันติล่ะ โอ้
นอนทำไม นี่พ่อก็เหยียบ
เอาดินะ เอาได้อยู่เนี่ย จะเหยียบเอาได้อยู่ลูก
พ่อเหยียบน้องทำไม น้องเจ็บนะ
เอาอยู่ เอาโลดได้อยู่ อยู่กันนะ
นี่บ่
เออ
น้องเจ็บนะ
เขี่ยลงดู เห็ดถ่านน้อยครับผมพี่น้อง
มันเป็นจุ่มๆ เนาะ
พ่อรังแกน้องทำไม
นี่ดอกนี่ นี่ สีแดงสดเลย
เหมือนแอปเปิลเลยแม่
สีแม่
เห็ดกอแดงพี่น้องครับ เห็ดกอแดง ดอกแดง
ๆ ตอนนี้เราก็เห็นเห็ดอีก เห็ดอะไรวะ เห็ดสีแดงๆ นี่นะคะ เจอแล้วนะคะ
เห็ดกอแดง น้องปิ่น น้องปิ่นเห็นเห็ดกอแดงดอกใหญ่ หยิบเลยแล้วลูก
ใหญ่มาก เดี๋ยวรีบเอา เดี๋ยวมีคนมาเอาเราก่อนนะคะ เพราะว่ามันสวยมากเลยนะ
อ่ะ ยิ้มนะ ยิ้มนะ เอาสีแดงนะ น้องปิ่นได้สีแดงครับผม สีแดงดอกบักใหญ่ น้องปิ่นเห็น สตา
งามงาม
แต่สิเต็มตาแล้วครับพี่น้อง เจ้าเห็ดออกห่างๆ
แม่ แก่แล้ว
เฒ่า มันเฒ่าถิ่มครับผม เสียดาย เอาเลย เห็ดถ่านน้อยนะ
ส้มซีมะเขือเปาะแปะกะเพราะหน้าแว่นพายเรืออ่อนแอน
งามนี่นั่น พากันเอาลูกเอางา
ตอนนี้เราก็เจอแบบนี้กับ อู้แม่ไปครับ แต่เราเอาขึ้นมาเลยนะคะ น้องก็จะสวยเลยนะ สวยอยู่
สวยไหม
สวยมาก แล้วก็เอาลูกมันนะคะขึ้นมา
เอาลูกมันนะ
น่ารักมาก ตะมิตะเมาะ ตะมะตะมิ
แนมเบิ่งนะ แนมเบิ่งกล้องนะ ติมิตะมุ
ตะมะตะมิ เอ๊ะ
แม่เฮียเหรอพังอะ เอาใส่ได้ลูก เอาใส่เลยลูก
อันนี้ใส่ตานี่ลูก
พังหมดเลยอ่ะ
มีการเป่าอีก
เธอไม่เจ็บนะเราเป่าให้แล้ว
เลี้ยง ค่ะ
อีแม่
อย่ามึงบงกือ มึงกินหลายอีหลีเด้อ ว้าย อย่าเลื่อยมาตั้งข่อยเด้อ โอ้ย ยังได้ไป
คนหลายแฮงพี่น้องครับผม ฝั่งทางพุ้นก็ย่างพุ้นเป็นหมู่หมู่หมู่อยู่ มื้อนี้เป็นวันหยุดราชการ คนเลยหลายแหน่ อยู่ข้างล่างรถประมาณ 20 คันพี่น้องครับ ขึ้นมาผาชันเนาะ เห็ดได้บ่ค่อยหลายพี่น้อง มื้อนี้เลยเก็บบรรยากาศวิวสวยๆ ฝากพี่น้องครับผม สวยมากครับผม สวยบ่พี่น้องครับ
ตีนแดเบิด
น้องปิ่นบอกหิวน้ำแล้ว น้ำเย็น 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 น้องปิ่นครับ
แม่ตีนหนูแร่ เอ๊ะ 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 หนูตีนแร่ เอ๊ะ เอ๊ะ บ่หมูบ่อ้วนบ่เป็น
กำลังสิหาทางกลับไปรถครับผม
ไปหอดรถ ง้อเหิงบ่ได้ดิ
มันบ่ได้ย่างเหิง
ใส่เห็ดใหญ่น่ะ
เป็นเดือนเลย คันเฮาย่าง คันเฮางอเหยียดนี่
เห็ดดอกใหญ่นะคะ เห็ดดินก็เอา
อากาศเลย
ปิ่นว่าฮ้อนแฮงว่าซั่น สิกลับละ ปิ่นขอลงเล่นน้ำ เอาลงมาพี้ติลูก หมู
เอ้ย มีปลาค่ะ มีปลาแล่นจับปลา บ่ มันเลิก
น้ำใสแฮงครับ
ย่างเด้ย่าง มันบ่เลิกดอก มันตายย่างเบิ่ง บ่เลิกนะ หลุม
นี่นะลูก ลง เอาเสียมจกลงก่อน
มีปลานำเด้
หลุมบัวลงหันแล้วหลุมจ้ะ
นั่งลงลูก
โอ้ย บักเลิกเลย
อุ้ย ถ้าคนเอาลงบ่พอสอบ
มื้อนั้นมันใส โอ้ มื้อนั้นมันอันน้ำบ่หลาย น้ำบ่หลาย
นั่ง นั่งก็เอาขาหย่อน
บ่ฮู้ว่าหลุมเลิกหลุมตื้นเนาะ อุ้ย เอาไปที่ยาย ที่เพียงนมมันหุ่นน่ะ
เพื่อนเจ้าของความลง
หลุมน้อยนี่ลูกมา หมูน้อย หมูมาเล่นหลุมนี่ตื้นๆ บ่เลิกกันหลุมนี้
ไหน เลิกจ้ะ ให้มันนั่งเล่น
หาลงมา เออ ลงที่หลังบ่เลิกนี่ สิเมินเด้ฮะ
นั่งนั่งนั่ง
สิเมิน
มันเลิกอยู่บ่น้อง
บ่เลิกเอาลงดีๆ ลงเจ้าล่ะลง
ลงไปนี่เบิดโต
ลงเดี๋ยวนี้ล่ะ เดี๋ยวจะมาบอกเมื่อได้นี่เดี๋ยว
น้องไปเล่นน้องไหม
นี่เล่นน้องนี่แหละ จะไปเล่นน้องนะมันเลิกเด้อหมื่นซะเนาะ
โอ้ย นี่น้องนี่มันจังมีแต่หินนะ
ตื่นนี่น้องนี่ยังวะ
เอามีหิน เอามีขี้ดินเลย จับมือ
แค่หัวเข่านี่
มันมีเลย
มันมีปลา
บ่มี นั่งลง นั่งลง
ถือกล้องก่อนเนาะ
ย่าน
นี่คือหลุมน้องนั่นแหละมันจะเป็นหลุมมันเป็นจอยลงน้องไปได้
ใช่เดี๋ยวน้องผมปะ
เห็นน้องน้ำแม่นแล้วมันบ่เลิกดอก
ลากมันแล้วพุ่นจะมาเด้อพุ่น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 ตัวหัวพุ่น
อาบเรื่อยๆ หมูหน่อยๆ เมื่อน้ำหอนนี่เลย บ่เลิกดอกมีแต่ขี้หินนะ อาบเร็วๆ เร็วๆ